มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริง ที่ถูกถ่ายทอด เล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่อง เล่าเรื่องผีดุ ความอยากรู้อยากเห็น ความคึกคะนอง เกิดกับเด็กวัยรุ่นทุกคน จะทำอะไรก็คิดให้ดีก่อน และต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นได้ วันนี้ขอเสนอเรื่อง อาฆาตตามทวง นี่เป็นเรื่องเล่าของเพื่อนๆผมนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนปิดภาคเรียนครับ พวกเราเป็นกลุ่มช่างเทคนิคครับ เวลาปิดภาคเรียนแต่ละที พวกเราก็ต้องหาเรื่องออกไปท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ และสถานที่เที่ยวที่เราชื่นชอบกัน ก็เป็นภูเขาเนี่ยแหละครับ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงาม ได้ยินทั้งเสียงน้ำตกไหล ได้ยินทั้งเสียงธรรมชาติต่างๆ และก็อากาศเย็นสบายด้วยครับ เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบที่สุด ที่บ้านผมก็มีรถกระบะเก่าๆอยู่คันหนึ่งนะครับ ที่พ่อของผมเอาไว้สำหรับขนของเวลาไปขายของ และนี่ก็คือพาหนะสำคัญที่จะพาพวกเราไปท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ ผมขออนุญาตพ่อเรียบร้อยแล้ว ผมขับรถไปที่จุดนัดหมายที่นัดเจอกันกับเพื่อนครับ เพื่อนๆได้โยนกระเป๋ากันขึ้นมาบนหลังรถ สี่ถึงห้า ใบครับ แล้วก็ตามด้วยเต็นท์ แล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์ทำอาหารต่างๆครับ โยนขึ้นไปบนหลังรถผมหมดเลยครับ แล้วก็ผมกับเพื่อนๆจะแบ่งกันนั่งอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงก็จะนั่งด้านหลังในแคปสองคนครับ แล้วก็มีคนนั่งหน้าเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ชายครับ แล้วเพื่อนอีกสองคนก็นั่งอยู่ทางด้านหลังครับ วันนั้นเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยครับ ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว ก็เข้าเขตป่าอุทยาน ทางก็เริ่มเล็กลงนิดหน่อยนะครับ แถมรอบข้างยังเต็มไปด้วยป่าเหวด้วยครับ เฮ้ย ไอ้เจ ชะลอจอดนิดนึงสิวะ มึงดูสิข้างหน้ามีอะไรน่ะ ผมมองไปมีรถกู้ภัยเก่าๆคันหนึ่งจอดอยู่ และก็มีคนอยู่ด้านบนนั้น สามถึงสี่ คน เนื้อตัวมอมแมม ถลอกปอกเปิกไปทั้งตัวเลยครับ ผมจึงตัดสินใจจอดรถ แล้วลงไปถามพี่กู้ภัยคนนั้น พี่ครับ เกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยล่ะครับ อ๋อ เป็นรถกระบะของชาวบ้านเนี่ยแหละครับ เสียหลักตกเหวไป เนี่ยเพื่อนพี่อีกสองคนกำลังจะช่วยทยอยศพกันขึ้นมาอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ ด้วยเหตุนี้เองผมจึงยื่นใบอาสาให้พี่เขาดู บอกแสดงตนว่าผมเป็นอาสาสมัครเหมือนกันครับ พร้อมที่จะช่วยดูแลคนป่วยหรือคนเจ็บไข้เหล่านี้ด้วยครับ จิตอาสาของผมเกิดขึ้นมาโดยทันที แล้วผมก็เรียกเพื่อนหนึ่งคน ชื่อไอ้นัท เราตัดสินใจที่จะลงไปช่วยพี่ๆเขาที่ด้านล่าง เราค่อยๆปีนป่ายลงไปด้านล่าง ขณะนั้นเองก็มีพี่สองคนนำศพที่ห่อด้วยผ้าขาวผูกติดกับเตียงสนาม ค่อยๆยกขึ้นมาอีกหนึ่งคน สวนกับพวกผม พวกผมจึงบอกว่าเดี๋ยวผมจะลงไปรอที่ด้านล่างรถนะครับ เผื่อมีอะไรช่วยได้บ้าง เมื่อลงไปด้านล่าง ก็เห็นศพอีกศพหนึ่งอยู่ติดกับคอนโซลรถ เราจึงพยายามงัดและดันออกมา ในที่สุดเราก็เอาร่างหญิงสาวผู้นี้ออกมาจากรถนี้ได้ ผมกับไอ้นัทวางศพนั้นลงกับพื้น และผมก็เดินดูรอบๆบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุนั้นครับ หันมาดูอีกทีหนึ่ง ไอ้นัทมันบอกให้ผมมาดู เฮ้ย มึงดูนี่สิวะ กูเอาอะไรออกมาจากผู้หญิงคนนี้ มึงดูสิ มันเป็นเด็กว่ะ สงสัยผู้หญิงคนนี้จะท้องแก่ โดนแรงกระแทก และเด็กก็ทะลักออกมา กูก็เลยหยิบออกมาดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง น้องทำอะไรเนี่ย เสียงพี่กู้ภัยตะโกนมาจากด้านหลัง แล้วรีบย่ำเดินมาหาพวกผม แล้วบอกกับพวกผมว่า เฮ้ยน้องทำอย่างนี้ได้ยังไง น้องรู้ไหม การที่จะเอาเด็กออกจากท้อง ผีตายทั้งกลม มันต้องมีพิธีนะ ต้องมีคนที่มีคาถาอาคม คอยปลุกสะกดวิญญาณไว้ ด้วยความปากพล่อยของเพื่อนผม ได้พูดออกมาว่า โถพี่จะไปกลัวอะไร ผมไม่เชื่อหรอกครับเรื่องพันนั้นน่ะ พี่กู้ภัยหันมามองตาเขียวใส่เพื่อนผม จนผมต้องดึงเพื่อนผมออกจากบริเวณศพนั้นทันที หลังจากนั้นพี่ก็ค่อยๆลำเลียงศพศพนี้ขึ้นไปทางด้านบนเหว พวกเราอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร แต่ก็ดูว่าจะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว จึงขอตัวพวกพี่ๆและขับรถไปเที่ยวกันต่อครับ ก็ขับมาอีกนิดนึงไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็ถึงจุดแคมปิ้งของพวกเรา พวกเราจัดแจงตั้งแคมป์โดยการจุดกองไฟไว้ตรงกลาง แล้วเอาแคมป์ทั้งสี่แคมป์ล้อมรอบกองไฟ เต็นท์ของผมจะติดเต็นท์ของไอ้นัทครับ คืนนั้นเราปาร์ตี้ดื่มกันอย่างสนุกสนาน จนลืมเรื่องราวเมื่อตอนกลางวันมาเลยนะครับ หลังจากที่เราดื่มกันเสร็จแล้ว ต่างคนก็แยกย้ายกันนอนเต็นท์ใครเต็นท์มันครับ ผมกับแฟนนอนอยู่ด้วยกันเต็นท์เดียว ขณะที่ค่ำคืนอันเงียบสงัดนั้น คล้ายจะมีเสียงเดินรอบๆเต็นท์ ทำให้ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาครับ แฟนผมสะกิดทักผมทันที ซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าเสียงที่ผมได้ยินนั้นไม่ใช่แต่ผมเพียงคนเดียวที่ได้ยิน แฟนผมบอกว่าเป็นเสียงเด็กร้องใช่ไหม แต่เสียงนี้แว่วเพียงมาครั้งเดียว จึงทำให้ผมตัดสินใจไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงเด็กไหม อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร อาจจะเป็นเสียงค่างหรือเสียงสัตว์ป่าใดๆก็ได้ที่ร้องคล้ายเสียงเด็กร้อง หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ปกติ แล้วผมกับแฟนก็นอนกันอย่างสบาย จนถึงรุ่งเช้าตื่นขึ้นมารับแสงอาทิตย์ พร้อมดูธรรมชาติที่สวยสดงดงาม วันนี้เรามีโปรแกรมกันครับ เราจะไปท่องเที่ยวถ้ำที่อยู่ละแวกใกล้ๆนี้ วันนี้เหมือนเราจะออกแรงกันไปเยอะมาก ต่างคนต่างกลับมาร่างกายอ่อนเพลียกันหมดเลยครับ ทำอาหารกินนิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็เป็นอาหารพวกกึ่งสำเร็จรูปซะส่วนมาก แล้วก็ไข่เจียวครับ กินกันอย่างเอร็ดอร่อย อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยของพวกเราเนี่ยแหละครับ เมื่อกินกันเสร็จ เราก็แยกย้ายกันเข้านอน เต็นท์ใครเต็นท์มันเลยนะครับ คืนนี้อากาศเย็นกว่าทุกวันครับ ด้วยลมที่พัดแรงและอากาศที่หนาวเย็นขึ้นมาจับขั้วหัวใจ มือไม้ของผมเย็นเฉียบ ด้วยความหนาวนี้จึงทำให้ผมนอนหลับไม่สนิทครับ อืม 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 เสียงสะอื้นนี้ดังมาจากเต็นท์ของไอ้นัทครับ ผมจึงตะโกนเรียกถามมันไป เฮ้ย ไอ้นัท มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ อืม อืม อื ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน ผมจึงรีบคว้าไฟฉาย รีบรูดซิปเต็นท์ของมัน แล้วเอามือไปจับที่ตัวมัน มันนอนขุดคู้อยู่ในถุงนอนครับ คล้ายอาการจะหนาวสั่น เมื่อผมแตะไปที่ตัวมัน ตัวมันแข็งทื่อเลยครับ ผมจับขามันและเขย่าอีกสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งเสียงนี้ก็เงียบไป ผมคิดว่าเพื่อนผมไม่เป็นอะไรแล้ว ผมก็เลยหันหลังออกมาจากเต็นท์ครับ ขณะที่เดินหันหลังออกมานั่นเอง ไอ้นัทตะโกนทักผมมาว่า เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่เต็นท์กูวะ มันยืนอยู่ตรงหน้าผมครับ แล้วข้างในเต็นท์นั้นคืออะไรทำให้ผมงงงวยและรู้สึกแปลกใจเป็นอันมาก บอกว่ากูได้ยินเสียงมึง แล้วก็เลยรีบเข้ามาดูในเต็นท์ เนี่ยมึงดูสิ เมื่อกี้กูยังเห็นมึงนอนคุดคู้ตัวสั่นอยู่ในเต็นท์อยู่เลย พอหันเข้าไปในเต็นท์ก็เห็นแต่ถุงนอนขดอยู่ แต่ไม่มีอะไรอยู่ในถุงนอนนั้นเลย กูปวดเยี่ยวน่ะ ก็เลยออกไปเยี่ยว พอหันมาอีกทีก็เจอมึง ก็ยังสงสัยว่ามึงมาหากูทำไมวะ เออ ไม่มีอะไรแล้ว อย่างนั้นกูขอไปนอนละกันนะ ตื่นเช้าขึ้นมา ผมแอบลองไปถามเพื่อนๆของผม เพื่อนๆของผมบอกว่าได้ยินเสียงอย่างนั้นจริงๆ แต่เมื่อได้ยินผมพูดคนเดียวอะไรไม่รู้ หน้าเต็นท์ไอ้นัทก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็เลยหลับเลยเหมือนกัน เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ผมงงไปกันใหญ่ เพราะว่าเมื่อคืนผมจำได้ว่าผมยังคุยกับไอ้นัทอยู่หน้าเต็นท์อยู่เลย เพื่อนกลับบอกผมว่าผมยืนคุยคนเดียว วันนี้ไอ้นัทมีอาการแปลกๆครับ ชักเริ่มดูซึมๆหงอยเหงา และมีอาการตัวร้อนนิดหน่อยครับ พวกผมก็เลยจะไปเที่ยวน้ำตกกัน แต่ก็เลยไม่ได้ชวนมัน มันบอกว่ามันขอนอนอยู่ในเต็นท์นี้คนเดียวแล้วกันครับ พวกผมเลยไปเที่ยวกันหมดเลย ปล่อยให้มันอยู่คนเดียวเฝ้าเต็นท์เนี่ยแหละครับ หลังจากเที่ยวน้ำตกกลับมาแล้ว พวกผมก็จัดแจงทำอาหาร เปิดไปดูในเต็นท์ก็ยังเห็นไอ้นัทนอนอยู่ ก็ชวนมากินอาหารก่อนนะครับ พอหลังจากกินอาหารกินข้าวกินยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ แต่เหตุการณ์มันไม่เป็นเช่นนั้นครับ เชื่อไหมครับ ขณะที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายเข้านอนนะครับ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากเต็นท์ของไอ้นัท มึงพรากลูกกูจากกู กูจะพรากมึงจากพ่อแม่มึง ผมเชื่อว่าเสียงนี้เพื่อนๆผมทุกคนได้ยินหมดแน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนมาอยู่ที่ด้านหลังของตัวผม แล้วค่อยๆเอามือดันตัวผมให้ขยับมาที่เต็นท์ของไอ้นัทครับ ซึ่งรู้ได้เลยว่าทุกคนกำลังจะบอกว่าให้ผมเปิดหรือรูดซิปจากเต็นท์ของไอ้นัทครับ ผมกั้นใจตัดสินใจหลับตาปี แต่ว่าเอามือรูดซิปครับ เมื่อเปิดเต็นท์ออกมาครับ ก็ได้เห็นแต่ไอ้นัทนอนตัวสั่น อุณหภูมิในตัวสูงขึ้นเยอะเลยครับ มันต้องเป็นไข้แน่นอนครับ เราตัดสินใจมาอยู่รวมกันที่เต็นท์ของผม เพื่อเฝ้าไข้อาการไอ้นัทด้วยครับ แต่พอเช็ดตัวไปสักพักหนึ่ง อาการไข้ของมันก็เริ่มดีขึ้นครับ พร้อมกับให้กินยาด้วย เมื่อตอนเช้าตื่นกันมาครบทุกคน พวกเราคุยกันและตัดสินใจว่าจะกลับบ้านกันวันนี้ เพราะว่าไอ้นัทรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายซะด้วย แต่ยังโชคดีนะครับ ที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้า อาการของไอ้นัทมันดีขึ้นครับ แต่มีอาการเม่อเมอยิ้มบ้าง หัวเราะบ้าง ทำมืออ้อแออ้อแอ เหมือนจะเล่นอยู่กับใคร หรือเล่นอยู่กับเด็กอย่างนั้นล่ะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเก็บเต็นท์กันหมดเรียบร้อยแล้ว ผมเดินไปคว้าลูกกุญแจสตาร์ทรถครับ อ้าว รถเป็นอะไรนี่ สงสัยต้องเปิดหน้ากระโปรงเช็คเครื่องสักหน่อยแล้ว ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมา ก็รู้ว่าเครื่องจ่ายไฟส่วนหนึ่งของรถได้เสียหาย ต้องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน ผมจึงบอกเพื่อนๆว่า เดี๋ยวผมจะขอติดรถกับเต็นท์ข้างๆที่กำลังจะกลับเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน เมื่อผมจัดการซื้ออะไหล่เรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมก็ได้เหมารถเพื่อให้เขามาส่งที่พักของผมเลยครับ ผมเดินทางตั้งแต่เช้า แต่จะซ่อมรถเสร็จก็ปาเข้าไปเกือบตกเย็นแล้วล่ะครับ ราวๆเกือบ ห้าถึงหกโมงเย็นแล้วแหละ ดูโพเพแล้ว แต่ยังไงก็ตัดสินใจจะกลับบ้านแล้ว ทุกคนก็เลยเตรียมตัวขึ้นรถพร้อมที่จะกลับบ้านครับ ขณะที่ขับรถผ่านมาถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุ ก็ราวๆสักทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ อากาศเย็นลงมากอย่างฉับพลัน จนทำให้ข้างๆมองเห็นแต่หมอกที่หนาทึบ และผมก็ต้องขี่รถให้ช้าลงเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆด้วยครับ มึงจะทุบรถกูทำไมวะนี่ ผมได้ยินเสียงทุบรถแล้วเหลือบตาไปมองที่กระจกหลังของทางรถ ก็เห็นไอ้นัทกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง นอนคอห้อย คล้ายจะหมดสติ ผมก็เลยค่อยๆประคองรถผ่านจากหมอกอันที่หนาทึบตรงนี้ไปให้ถึงจุดที่สว่างสักนิดหนึ่ง กะว่าจะลงไปดูเพื่อนๆทั้งสองคนด้วยครับ แล้วผมก็เห็นไฟนีออนสว่างจ้าขึ้นมาตรงปลายทาง ขับรถเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ก็มองเห็นว่าบ้านหลังนี้จะต้องจัดงานอะไรเป็นแน่ เพราะมีคนมาอยู่มากมาย เลยตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปเพื่อจะเอาแสงไฟนี้ดูแลเพื่อนๆด้วย เฮ้ย ไอ้โก้ตื่น ไอ้นัทตื่น พวกมึงเป็นอะไรนี่ นอนสลบสลายกันเชียว ไอ้นัทตื่นขึ้นมาคนแรก พร้อมกับตัวสั่น เฮ้ย กูมีเรื่องจะบอกมึง ตอนที่ผ่านจุดเกิดเหตุนะเว้ย ตอนที่มึงเบรกอะ ไฟสีแดงๆอะ ไฟท้ายมึงอะ สว่างขึ้น มึงรู้ไหม กูเจออะไร กูเจอผู้หญิงท้องคนนั้นลอยติดขึ้นมา แล้วกูก็หมดสติเลยว่ะ หลังจากที่เขย่าตัวไอ้นัทอยู่พอสมควร มันก็รู้สติ แต่มันก็ไม่ได้พูดอะไร และก็นอนขดหนาวสั่นอยู่หลังรถกระบะผมเนี่ยแหละครับ คล้ายๆว่าบ้านที่ผมมาจอดตรงนี้ เป็นบ้านที่จัดงานจริงๆครับ แต่งานที่จัดอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นงานศพครับ ชาวบ้านเข้ามาหาผม แล้วบอกว่าให้เข้าไปกราบศพตามพิธี เวลาเดินทางจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไร พวกผมทั้งหมดเดินเข้าไปเพื่อจะกราบศพครับ แต่ก็ทิ้งไอ้นัทไว้ที่ท้ายรถเนี่ยแหละครับ พวกผมทั้งหมดเมื่อเงยหน้าไปเห็นภาพหน้าโลงศพนั้น ทุกคนกลับตัวสั่นหน้าซีดเผือดกันโดยทันที เพราะว่าภาพที่ปรากฏนั้นคือ ภาพผู้หญิงท้องคนนั้นนั่นเองครับ หลังจากนั้นญาติเขาก็เอาธูปมาให้พวกผมคนละดอก ผมจึงทำการไหว้เพื่อขอขมาศพว่าพวกผมทำอะไรไปไม่ดีกับศพ ก็อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองผม อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันเถิด เมื่อผมอธิษฐานเสร็จ ผมก็ปักธูปลงไปที่กระถาง สายตาผมมองลงไปที่กระถางธูป แล้วมองไปที่ขาตั้งของโลงศพนั้น ปรากฏว่าเจอเท้าคู่หนึ่ง และที่ภาพที่ผมเงยหน้าขึ้นมานี้ทำให้ผมตกใจยิ่ง เพราะว่า ขาคู่นั้นใส่อยู่บนชุดคลุมท้องที่เปื้อนเลือด จะเป็นใครเป็นไม่ได้ ผมตกใจหงายหลังทันที เพื่อนๆได้แต่ประคองผมและเอาขึ้นมาผมรีบกั้นใจแล้วเอาธูปปักไปที่กระถาง ต่อจากนั้นเองพระที่สวดศพเสร็จแล้วเดินมาหาพวกผมแล้วพรมน้ำมนต์ให้พวกผมทันที แล้วพูดกับผมว่า ไม่ได้มาเพียงเท่านี้นี่โยม ผมแปลกใจว่าหลวงพ่อรู้ได้ไงว่าเพื่อนผมยังอยู่ที่รถอีกหนึ่งคน พวกผมจึงนิมนต์หลวงพ่อเดินไปที่หลังรถ หลวงพ่อได้เพ่งและมองเพื่อนผม แล้วพูดกับพวกผมว่า โยม ฝากบอกโยมที่อยู่ในรถด้วย ว่าทำบุญเยอะๆนะ บุญจะได้ส่งผลทำให้โยมได้เอาไปใช้บุญในภายภาคหน้า หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ไม่ได้รดน้ำมนต์ให้แล้วเดินกลับไป พวกผมก็ได้ตัดสินใจขับรถกลับบ้านโดยทันที หลังจากที่พวกผมกลับมาถึงที่บ้านกันแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไป เวลาผ่านไปเกือบเดือน สวัสดีครับ ผมนึกในใจ นี่มันเบอร์โทรศัพท์ของพ่อไอ้นัทนี่นา จะโทรมาหาผมทำไมเนาะ ลูก ไอ้นัทตายแล้วนะลูก เดี๋ยวยังไงมางานศพของนัทด้วย ผมตกใจจนมือไม้ผมสั่นไปหมด พ่อครับ มันตายได้ยังไงครับ เมื่อวานนี้มันจะโทรศัพท์ให้พ่อขับรถไปรับที่มันหน้าปากซอย มันอยู่ในตู้โทรศัพท์ ปรากฏว่ามีรถสิบล้อพุ่งเข้าชนตู้โทรศัพท์อย่างแรง ตายคาที่เลย ตอนพ่อไปรับศพไอ้นัท ตำรวจเขาบอกว่ารถสิบล้อที่พุ่งเข้าชนนั้นไม่มีอาการยาหรือเสพยามาก่อนหน้านี้ เพียงแต่ว่าภาพที่เขาพุ่งชนนั้น เพราะเขาหักหลบผู้หญิงท้องคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางถนน เลยตัดสินใจพุ่งเข้าใส่ตู้โทรศัพท์นั้นทันที ผมนึกถึงเสียงพูดในเต็นท์ของไอ้นัทขึ้นมาได้ทันที มึงพรากลูกออกจากกู กูจะพรากมึงจากพ่อแม่ของมึง เสียงนี้ก้องอยู่ในหัวของผม วนไปวนมา หลังจากที่โทรศัพท์เสร็จ ผมได้ยกมือขึ้นบนหัว แล้วอธิษฐานว่า บุญกุศลที่ผมทำมานี้ จงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หญิงท้องคนนี้ด้วยเทอญ อย่าได้มาตามอาฆาตล้างแค้นกับพวกผมเลย พวกผมมีจิตใจที่บริสุทธิ์ อยากจะช่วยเหลือด้วยกันทั้งนั้น แต่เพื่อนผมเขาไม่รู้ภาษาทำอะไรพิเรนพิเรนออกไป ก็จงจบสิ้นกรรมต่อกันด้วยกันเทอญ อย่ามายุ่งอย่ามาหากันเลย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับฟังช่องเล่าเรื่องผีดุ ถ้าอยากช่วยสนับสนุนช่วยกดติดตาม ช่องเล่าเรื่องผีดุ ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ